อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ก็ยังอยู่ที่สวนฝรั่งเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าวิธีการ ห่อกระดาษอ่ะถุงเนี่ยผมก็พูดไปแล้วทำคลิปไปแล้วนะครับว่าห่อถุงยังไง เวลาเราห่อฝรั่งเนี่ยไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงเข้าไปข้างในอะไรยังไงอ่ะผมก็เคยทำให้เพื่อนๆดูไปแล้ว แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราห่อกระดาษทับไปเนี่ยบางทีห่อแน่นกับห่อไม่แน่นเนี่ยมันมีผลไหม ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเลยว่า คือบางทีไอ้อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็มีผลนะครับ คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราพยายามทำให้มันละเอียดหน่อย ผลผลิตที่ออกนำออกมาเนี่ยมันจะได้ออกมาดีอ่ะพามาดูครับว่า เวลาเราห่อกระดาษแน่นกับไม่แน่นต่างกันยังไง ผมมีครับ เดี๋ยวพาไปดูเลย อ่ะมาดูครับ ห่อแน่นไม่แน่น ให้ดูนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าห่อไม่แน่นนะ คือฝรั่งผมไม่ใหญ่นะ ผมจะบอกว่ากับเพื่อนๆว่าของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ห้า ลูกโล เพราะว่าลูกค้าผมผมอยู่บุรีรัมย์ครับ เขาต้องการไซส์นี้ ถ้า สองสาม ลูกโลเขาจะมองว่าเขาเสียเปรียบเขาได้น้อย เขาเน้นจำนวนครับ เน้นจำนวน เขาไม่ได้คิดถึงน้ำหนัก เขาเน้นจำนวนลูก อ่ะ บ้านผมเป็นอย่างนี้ ส่วนเพื่อนๆเป็นยังไง <laughs> คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ อ่ะดูครับ นี่เป็นยังไง ห่อแน่นไหม แน่นเลย นี่ห่อแน่นเลย เพราะว่ากระดาษตรงเนี้ยลูกสาวเขาช่วยตัดเนาะ ผมก็เลยเออไหนๆก็ตัดแล้วก็ลองห่อดู มันแน่นมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ดูแทบปริเนี่ย ปักปักเนี่ย อ่ะ ลูกก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ใหญ่กว่าลูกเทนนิสนะครับ <laughs> คือถ้าห่อแน่นเนี่ย อันนี้จากประสบการณ์ผมนะ ผมทำมาก็เกือบแปดปีแล้ว ผมทำฝรั่งปลอดสาร อันนี้คือที่ห่อแน่นๆเลย ลูกฝรั่งจะไม่ค่อยใหญ่หรอกครับ เพราะว่ามันก็แน่นเนาะ การเจริญเติบโต การขยายออกมันก็จะยากนิดนึง แต่ถ้าลูกไหนที่เราห่อกระดาษไม่ค่อยแน่น อ่า มาดูกัน มันก็มีในต้นเดียวนี่แหละ <laughs> เพราะว่า นี่ฮะ ห่อไม่แน่น ใหญ่กว่าเห็นเห็นครับ ซึ่ง ต้นเดียวกัน ห่อวันเดียวกัน ชุดเดียวกันเลยตัวนี้ ก็ไม่ต้องถามครับการให้ปุ๋ย คือมันอยู่ต้นเดียวกันเนี่ย แล้วกิ่งนั้นก็ห่อแค่ลูกเดียว กิ่งนี้ก็ห่อแค่ลูกเดียว ในช่วงนั้น คือ ยังไงล่ะ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเนาะ ผมขอนึกหน่อยคลิปผมไม่ตัดต่อหรอกเรียวมาก คือปัจจัยต่างๆนี่เหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันที่เดียวคือการห่อถุง ห่อถุงห่อกระดาษ ตัวนั้นน่ะจะห่อแน่น ตัวนี้จะห่อแบบไม่แน่น แต่ สิ่งที่ออกมาคือตัวที่ห่อแน่นในลูกเขาจะเล็กกว่า ตัวที่ห่อไม่ค่อยแน่นในหลวมๆเนี่ยลูกเขาจะใหญ่กว่า อันนี้ก็แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพื่อนๆคนใดเห็นต่างหรือว่า อะไรยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ตรงนี้คือบางทีเนี่ยเวลาเราทำสวนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็แล้วแต่นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลให้ผลผลิตของเราเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับรายละเอียดต่างๆนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการห่อถุงห่อกระดาษอะไรอย่างไงต่างๆเนี่ย มันมีผลหมดแหละเราก็พยายามเก็บรายละเอียดต่างๆให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ผลผลิตของเราเนี่ยออกมามันจะได้สวยได้เป๊ะ ง่ายมากครับผมแค่นี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆอย่างนี้เลยครับ ห่อกระดาษหลวมๆหน่อย แต่ห่อหลวมๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนๆต้องแม็กตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยตรงก้นตรงนี้ ไม่ใช่แม็กแค่นี้อยู่นะแม็กก้นตรงนี้ด้วยเพราะว่าฝรั่งจะขาวได้ก็ต่อเมื่อเขาไม่โดนแสง เขาจะขาวนวลแต่ถ้าอยากให้เขาเหลืองสวยขาวนวลเลยเนี่ย ก็ใช้น้ำหมักนมสดช่วยน้ำหมักนมสดผมมีในคลิปครับแจกฟรีสูตรน้ำหมักนมสดชื่ออย่างเงี้ยไปค้นหาในช่องดูครับ ลองทำดูได้ครับเป็นแนวทางเพราะผมทำตรงนี้แล้วฝรั่งมันขาวสวยแล้วก็รสชาติดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆครับเพราะว่าเรื่องน้ำหมักเนี่ย ผมลองมาเยอะครับบางทีก็ฉีดไปไหม้เลยทั้งรุ่น เพราะว่าปริมาณอัตราส่วนต่างๆที่เราคิดค้น <laughs> กว่ามันจะออกมาได้ดีบางทีมันก็โอ้โหเสียไปเยอะเหมือนกันครับก็ลองไปดูเป็นแนวทางได้ครับเพื่อนๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ